รีเอ็ม ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ส่วนผสมหลักของรีเอ็ม ประกอบด้วยเห็ดหลินจือแดง ซึ่งเป็นยาอายุวัฒนะ ช่วยชะลอแก่ ชะลอวัย ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายให้แข็งแรง ต่อต้านมะเร็ง กระตุ้นให้เม็ดเลือดขาว สร้างสารต้านมะเร็ง แก้พิษจากรังสีคีโม ช่วยบำรุงตับไต หัวใจ ม้ามปอด ช่วยยับยั้งเชื้อไวรัสเอดส์ อีสุกอีใส งูสวัด สะเก็ดเงิน ช่วยบรรเทาอาการโรคริดสีดวงทวาร ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ปวดตามข้อ ช่วยสลายใยแผลเป็น หรือพังผืดปวดประจำเดือน ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ช่วยควบคุมอาการเบาหวาน ช่วยลดอาการอักเสบ ติดเชื้อเรื้อรัง สารสกัดจากโสม เป็นยาอายุวัฒนะบำรุงร่างกาย ช่วยในการสลายลิ่มเลือด ลดไขมันในเลือด ช่วยกระตุ้นตับอ่อน ช่วยสร้างอินซูลินได้ ช่วยกระตุ้นกระดูก สร้างเม็ดเลือดได้ดีขึ้น สร้างเม็ดเลือดแดง สารสกัดจากใบแปะก๊วย เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ชะลอความชรา ป้องกันโรคมะเร็ง ช่วยบำรุงสมอง ป้องกันโรคสมองเสื่อม ช่วยลดอาการตะคริว เจ็บกล้ามเนื้อ วิงเวียน หูอื้อ ช่วยป้องกันโรคศูนย์กลางจอประสาทตาเสื่อม เบาหวานขึ้นตา สารสกัดจากหอยนางรม เพิ่มความรู้สึกทางเพศในผู้ชายมากขึ้น ป้องกันการเป็นหมันในชาย ป้องกันต่อมลูกหมากโต ต่อมลูกหมากอักเสบ ป้องกันการเสื่อมของเซลล์ต่างๆ ในร่างกาย สารสกัดจากถั่วเหลือง ช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ ลดไขมันในเลือด ช่วยลดอาการเกิดโรคมะเร็งเต้านม ต่อมลูกหมาก ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ช่วยป้องกันการขาดแคลเซียม ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคริดสีดวงทวาร ช่วยรักษาแผลเน่าเปื่อย โคเอนไซม์ Q10 ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจ ช่วยยับยั้งการจับตัวเป็นก้อนแข็งของเลือด ช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยป้องกันความเสื่อมของเซลล์ต่างๆ ซิงค์มีความจำเป็นต่อการสร้าง DNA ช่วยเพิ่มการทำงานของสมอง ช่วยเพิ่มการตื่นตัวทางจิต ช่วยป้องกันมะเร็งเต้านม มะเร็งต่อมลูกหมาก ช่วยลดการอักเสบและโรครูมาตอยด์